สวัสดีครับ ปลูกเมล่อนสไตล์FARMGRU ระบบอินทรีย์ 100% นะครับ วันนี้เรามาติดตามเรื่องของ ปุ๋ย สูตรหนึ่งเป็นปุ๋ยรอง พื้นล่างของเมล่อนนะครับ ปุ๋ยตัวนี้เนี่ยถือว่าเป็นปุ๋ยคุณภาพสูงนะครับ เราหมักมาได้ที่ 12 วันละ <coughs> ซึ่งการหมักเนี่ยเราก็จะมีการเติมอากาศให้เขาโดยต่อเนื่อง ท่อตรงนี้ จะต่อเข้าไป ในกองปุ๋ยนะครับ แล้วก็จะมีการเจาะ เพื่อให้ระบายอากาศนะครับ ซึ่งจะเติมอากาศให้กับทางกองปุ๋ย ให้จุลินทรีย์เนี่ยเดินค่อนข้างดี ซึ่งอายุของปุ๋ยครั้งนี้ ในการหมักเนี่ยนะครับ เราจะประเมินไว้อยู่ที่ประมาณอย่างน้อยๆคือ15วัน นะครับเห็นไหมฮะ ทั้ง เริ่มจะมีสีขาว แล้วก็ออกจะเป็นสีคล้ำๆเขียวๆนะครับ ซึ่งตรงนี้ไตรโคเดอร์มาก็จะเริ่มเดิน กองปุ๋ยตรงนี้คุณภาพสูงตรงนี้เองเนี่ยนะครับ มันจะช่วยรักษา พวกโรคต่างๆที่มาจากทางราก นะครับ ที่มาจากทางดินนะครับ เพราะว่ามันจะมีไตรโคเดอร์มา เชื้อราไตรโคเดอร์มาเป็นเชื้อดีนะครับ ช่วยกำจัดพวกเชื้อราต่างๆนะครับ ที่ไม่มีประโยชน์ต่อพืช นะครับ โอเค วันนี้ ก็ลาไปก่อนนะครับ เดี๋ยวเรามาติดตาม ผลต่อเนื่องไปเรื่อยๆในการเรียนรู้ด้วยกันนะครับสวัสดีครับ